สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ในส่วน Safety Index Future นะคะ เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในวันพฤหัส ตลาดปรับตัวร่วงลงนะคะ ไปกว่า สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ จุด ในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งหก นะคะ ชำระราคาช่วงเย็นไปอยู่ที่ระดับ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปดศูนย์ จุดนะคะ โดยมีแรงขายของนักลงทุนต่างชาติออกมามากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สัญญานะคะ พร้อมกับในส่วนของ โอ ไอ ที่ปรับตัวลดลงนะคะ เชื่อว่าน่าจะเป็นการ ปิดสถานะที่เคยลองเอาไว้มาตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งนะคะ ออกไปนะคะ แม้ว่าในส่วนของเดือนนี้เองเนี่ยแรงขายมีออกมามากกว่า สามหมื่น กว่าสัญญาแล้วแล้วนะคะ ยังคงต้องจับตาดูกันต่อในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาตินะคะ แต่ถ้าดูในส่วนของปัจจัยภายนอกเองนะคะ ยังอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอนในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐนะคะ ขณะที่ ตัวเลขภาคที่อยู่อาศัยของสหรัฐเนี่ยปรับตัวดีเกินคาดนะคะ รวมทั้งในส่วนของเงินเฟ้อที่ออกมาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ มีสัญญาณเร่งตัว ก็ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ยังคงมีความผันผวนสูงในช่วงก่อนการประชุมเฟดกลางเดือนหน้านะคะ ส่วนราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะ ยังสามารถประคองตัวใกล้จุดสูงสุดของปีนะคะ แม้ว่ามีความผันผวนค่อนข้างสูง โดยทั้งนี้เนี่ยก็อาจจะยังทำให้ราคาหุ้นกลุ่มพลังงานที่มีน้ำหนักค่อนข้างมากในตลาดบ้านเรานะคะ ยังคงมีการแกว่งตัวขึ้นลง ในแต่ละวัน ในกรอบที่ค่อนข้างจะเรียกได้ว่ามีกรอบค่อนข้างกว้างอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของ Safety อาจจะยัง ได้ ปัจจัยที่ช่วยประคอง การปรับลงอยู่บ้างนะคะ แม้ว่าทิศทางเนี่ยเริ่มจะดูมีความเสี่ยงในทางลงมากขึ้นนะคะ มองวันนี้ในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งหก นะคะ แกว่งตัวกรอบไซด์เวย์ แปดเจ็ดสองถึงแปดแปดห้า จุดนะคะ ส่วน ในเรื่องของ เอส เอส เอฟ นะคะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะ วันนี้ก็แนะนำขึ้นขายลงซื้อ เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งหก นะคะ ในกรอบ แปดเจ็ดห้าถึงแปดแปดสาม นะคะ เป้าหมายทำกำไร เจ็ด จุด แต่ขาดทุนจากจุดเปิด สาม จุดนะคะ ส่วน Single Stock Future นะคะ ยังแนะนำในส่วนของการบินไทยนะคะ ไทย เอ็ม หนึ่งหก ก็เมื่อวันศุกร์นะคะ ก็แกว่งตัวออกด้านข้างนะคะ โดยเครื่องมือตัวหลักยังให้ค่าสัญญาณลบอยู่นะคะ แล้วก็ปรับค่าลงต่อเนื่องนะคะ ยังมองน้ำหนักในทางอ่อนตัวอยู่นะคะ ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยก็ ยังคงมองว่าในเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ยัง ทรงตัวอยู่ในระดับสูงน่าจะยังคงเป็นแรงกดดันนะคะ มองในส่วนของสถานะช็อตการบินไทย เอ็ม หนึ่งหก ที่เปิดไว้ที่ระดับ สิบห้าจุดเจ็ดแปด นะคะ ยังสามารถถือต่อเราทำกำไร สิบห้า บาทนะคะ แต่ขาดทุนเหนือระดับ สิบหก บาทค่ะ สวัสดีค่ะ